สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้ยังมองแกว่งตัวในกรอบใกล้ๆเดิมนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ จะเห็นว่าเราก็ไม่ได้เห็นว่าเซ็ตเนี่ยจะดูมีความภาพของ การเทรดเนี่ยแตกต่างไปจากหลายๆวันทำการที่ผ่านมานะคะ ยังเป็นไซด์เวย์กรอบแคบอยู่นะคะ เมื่อวานนี้ถือว่าปัจจัยภายนอก หลายๆประเด็นนะคะ ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่อนข้างจะเป็นภาพที่ mix อยู่นะคะ ยังไร้ทิศทางนะคะ ในประเด็นแรกนะคะ การที่ทาง Republican เนี่ยขอเลื่อนการลงคะแนนกฎหมาย Healthcare นะคะ ออกไปนะคะ จากเดิมที่บอกว่า จะขอจะมีการโหวตก่อนวันที่ สี่ กรกฎาคมนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขอเลื่อนออกไป ก็เป็นภาพที่ค่อนข้างจะสั่นคลอนความเชื่อมั่นในการดำเนินนโยบายต่างๆของโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ซึ่งทุกคนคาดหวังกันค่อนข้างเยอะนะคะ ยังจับตาดูกันอยู่ เพราะฉะนั้นการเลื่อนออกไปเนี่ยมันก็จะเป็นการสะท้อนภาพว่าการจัดการทางด้านการเมืองของทรัมป์เนี่ย ที่จะส่งผลต่อการดำเนินนโยบายทางด้านเศรษฐกิจหรือกระตุ้นเศรษฐกิจที่ทุกคนคาดหวังไว้เยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนโครงสร้างขนาดใหญ่หรือว่าการ ปรับลดภาษีนะคะ ตรงนั้นคิดว่าคงถูกเลื่อนออกไปด้วยเหมือนกันนะคะ คงเป็นภาพที่ดู เป็น negative ในเชิง sentiment ในฝั่งสหรัฐนะคะ แต่ถ้าในฝั่งของ ตลาดในภูมิภาคนะคะ การลงทุนด้านอื่นๆเนี่ยเรายังมองว่าอาจจะยังไม่ได้ให้ภาพที่ชัดเจนนะคะ ซึ่ง ในแง่ของเราเองจริงเรามองว่าผลกระทบในแง่ของ Fund Flow น่าจะเป็น neutral นะคะ ไม่น่าที่จะส่งผลให้ มีการเร่งเพื่อที่จะขายสินทรัพย์ออกไปกลับไปยังฝั่งสหรัฐนะคะ คือแรงจูงใจในการ Fund Outflow เนี่ยดูไม่มากนะคะ เพราะฉะนั้นการพักเงินในตลาดภูมิภาคเนี่ยยังคงดำเนินต่อไปนะคะ เราก็ยังมองค่อนข้าง neutral นะคะ ไม่ไม่ได้ ดูเป็นเชิง negative หรือว่า positive มากนะคะ ประกอบกับในส่วนของคอมเมนต์ของประธานเฟดนะคะ ที่อยู่ในงานเสวนาที่ลอนดอนเนี่ยก็ยังคงมีการพูดถึงการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะคะ ของสหรัฐเนี่ยบอกว่าดอกเบี้ยยังคงอยู่ในระดับต่ำนะคะ เพราะฉะนั้นสะท้อนภาพของการปรับขึ้นอยู่ต่อไป แต่ว่าการปรับขึ้นเนี่ยจะยังคงดำเนินแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ตรงนี้ก็คือไม่ได้ aggressive มากขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าไม่น่าจะเป็นตัวเร่งในการกระตุ้นให้ Fund Flow เนี่ย ไหลกลับออกไปจากตลาดภูมิภาคนะคะ ตรงนั้นถือว่า neutral นะคะ แต่ว่าข่าวที่ออกมาในเชิงที่อาจจะดู negative นิดหน่อยนะคะ ก็คือในเรื่องของเอ่อประธาน อี ซี บี นะคะ ที่มีการเอ่อเปิดเผยในที่ประชุมที่โปรตุเกสนะคะเอ่อพูดถึงในเรื่องของการดำเนินนโยบายผ่อนคลายทางด้านการเงินของ อี ซี บี ที่ดำเนินการมามากมายนะคะ อาจจะต้องมีการปรับนะคะ ในการดำเนินนโยบายตรงนี้นะคะ เพราะว่าถ้าจะเริ่มเห็น ภาพรวมทางด้านเศรษฐกิจของทางฝั่งยุโรปเนี่ยดูดีขึ้นนะคะ ตรงนี้ถือว่าอาจจะมีภาพของความเป็น negative เล็กๆนะคะ ในแง่ของ Fund Flow นะคะต่อต่อตลาดหุ้นว่า ถ้าตรงฝั่งนู้นดีขึ้นเนี่ย Flow ทั้งหลายเนี่ยอาจจะมีทางเลือกในการไหลกลับออกไปนะคะก็คือถ้าไม่พักอยู่ในตลาดภูมิภาคของเราก็ไหลกลับไปทางฝั่งสหภาพยุโรปนะคะถ้าเริ่มมีการภาพของการ tightening ที่ชัดเจนขึ้นประกอบกับทางฝั่งสหรัฐ ภาพของการ tightening ที่ชัดเจนขึ้นเนี่ยตรงนี้ก็น่าจะเป็นการดึงดูด flow เนี่ยให้ไหลกลับไปนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ มองเป็น negative ในระยะต่อไปถ้ามีการดำเนินการจริงตามนั้นนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถือว่าภาพของผลกระทบที่มีต่อ fund flow จากปัจจัยภายนอกเนี่ยยังเป็นภาพที่ดูค่อนข้างที่จะ mix อยู่นะคะอาจจะมีความชัดเจนในระยะสั้นในส่วนของทองคำอยู่บ้างนะคะเป็นแรงกระตุ้นจากเรื่องของนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์นะคะแต่ในแง่ของตลาดหุ้นเองเนี่ยถือว่า ยังดู neutral อยู่นะคะแล้วก็เป็นภาพที่ mix อยู่เพราะฉะนั้นตลาดหุ้นไทยเนี่ย ดูค่อนข้างอ่อนกำลังในเรื่องของการดีดตัวปรับเพิ่มขึ้นไปจะเบรก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ หรือ หนึ่งพันหกร้อย จุดเนี่ยในระยะสั้นยังมองไม่เห็น catalyst ใน ที่มีความแข็งแกร่งนะคะถึงแม้ว่าตามสถิติเดิมแล้วเนี่ย การทำ window dressing เนี่ย มักจะเกิดขึ้นบ่อยนะคะประมาณสักสี่ในห้าปีย้อนหลังเนี่ยก็เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้อยู่ในอัตราส่วนที่มากนักนะคะตลอดช่วงสองวันทำการที่ผ่านมาที่ดูใน กรอบของห้าวันทำการสุดท้ายเนี่ยของของไตรมาสเนี่ยก็ถือว่ายังไม่เห็นหุ้นการขยับตัวขึ้นของหุ้นใหญ่มากมายหรือว่าเด่นชัดมากอย่างมีนัยยะนะคะเพราะฉะนั้นคิดว่าก็ยังคงแกว่งอยู่ในกรอบไซด์เวย์ต่อไปนะคะหุ้นเก็งกำไรระยะสั้นของเรานะคะเราถือ Major iLink นะคะ Short Sell ตัว ดี แท็ก นะคะวันนี้เสนอเพิ่มสำหรับการเก็งกำไรตัว คอม เซเว่น เข้ามานะคะหลังจากที่มีการประกาศการลงทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะร่วมกับ Genex ด้วยนะคะเข้าไปในบจก. บัฟนะคะเพื่อจะรุกธุรกิจสินเชื่อที่ครบวงจรมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าน่าจะเป็นผลในเชิงบวกนะคะในแง่ของส่วนแบ่งกำไรที่จะมีเข้ามาในระยะสั้นนะคะแล้วก็การต่อยอดธุรกิจใหม่ในระยะยาวด้วยนะคะก็ให้ตั้งซื้อนะคะ สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ นะคะแล้วก็ target ที่จะ take profit อยู่ที่ สิบสาม บาทนะคะ ในส่วนของหุ้นติดชาร์ตนะคะแน่นอนที่สุดนะคะเราก็นำเสนอตัว คอม เซเว่น เช่นเดียวกันนะคะจุดเข้าซื้ออาจจะแตกต่างกันด้วยระยะเวลาการลงทุนที่แตกต่างกันนะคะสำหรับ คอม เซเว่น เนี่ยให้เข้าซื้อของหุ้นติดชาร์ตเนี่ยให้เข้าซื้อที่ สิบสองบาทสิบสตางค์นะคะจุด take profit ที่เดียวกัน สิบสาม บาทนะคะแล้วก็ตัดขาดทุนที่ สิบเอ็ดบาทหกสิบ นะคะ อีกตัวหนึ่งที่เสนอเข้ามาคือตัวผาแดงนะคะ พี ดี ไอ นะคะเป็น short sell นะคะให้ short พี ดี ไอ นะคะ ที่ ยี่สิบสอง บาทนะคะทำกำไรที่ ยี่สิบบาทห้าสิบ แล้วก็ตัดขาดทุนที่ ยี่สิบสองบาทแปดสิบ นะคะมองในแง่ของผลประกอบการไตรมาสที่สองนะคะคาดว่าจะไม่ดีนะคะจากราคาสังกะสีที่ลดลง คิว ออน คิว นะคะแล้วก็ได้ปิดเหมืองสังกะสีไปแล้วนะคะจึงไม่มีต้นทุนสังกะสีราคาถูกนะคะอีกทั้งตัวธุรกิจพลังงานทางเลือกนะคะเพิ่งจะเริ่มต้นนะคะก็ไม่สามารถจะชดเชยธุรกิจเดิมที่อ่อนตัวลงได้นะคะเพราะฉะนั้น พี ดี ไอ Short นะคะซื้อลองตัว คอม เซเว่น นะคะตัวอื่นนะคะในส่วนของหุ้นติดชาร์ตนะคะ ไอ อาร์ พี ซี ถือสถานะต่อนะคะ short sell ตัว อี ออน เมื่อวานเราได้ Take Profit ออกไปนะคะที่ หนึ่ง ร้อยสิบสอง บาทนะคะ ส่วน short sell ตัว บี เอ ถือต่อนะคะ เช่นเดียวกับตัว Long ซี เอส เอส นะคะ Mac Group แล้วก็ Beauty ค่ะ ถือสถานะต่อทั้งหมดค่ะ จบการรายงานรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ